เลดสู้ๆค่ะเวลไปค่ะลูก แวนค่ะแวนแวนค่ะแวนค่ะแวนค่ะโอ้ใส่คลิปสวยเลย ถอยค่ะถอย ถอยค่ะถอยฮีเลอร์มาค่ะ ตอดไปค่ะตอดไปค่ะ เตรียมพร้อมนะคะหนึ่งสองสามเข้าค่ะแวนค่ะแวนค่ะ โอเคค่ะโอเคค่ะใจเย็นนะคะ ถือมังกรแป๊บนึง จ้าใจเย็นจ้าเอาเลยจ้ามาเลยจ้า